สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครูต้อมมีดทำมือนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบมีดอีกเช่นเคย นะครับ กับงานมีดเล่มนี้นะครับ เป็น เล่มแรกของปีนี้เลยนะครับ เป็น ฟูลแทง โบวี่ ฟูลแทง นะครับ ขนาดใบ 9.5 นิ้ว นะครับทำจากเหล็ก SUP9 นะครับ สันหนา 6 มิล ปาดคมหลอกนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ ประกบหมุดยึด 2 ตัวนะครับ พร้อมซองหนัง นี่สไตล์ของเราก็คือมีกระเป๋าเก็บอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดพับเป็นไฟแช็กนะครับได้นะครับ สวยงามนะครับ พร้อมกับที่เหน็บเข็มขัด เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ไม้แห้งๆนะครับ ตันๆ ฟันโดนมาหินอ่อน การทดสอบมีดนะครับ ก็จะทดสอบว่าไม้ทำอะไรกับมีดได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีดทำอะไรกับไม้นะครับ ทดสอบการรักษาคมนะครับ เดี๋ยวลองตัดขวดน้ำดูนะครับ